เจ้านี่ครับ โอ้โห ได้เป็นถ้วยแล้วนะครับ โอ้ครับ อ่าตัวงามเลยปลาขาวเนาะ
เออเลย เออ เพิ่นเก่งกว่าหมู่
อืมพอดีปิ้งเลยปลานี่ไง ครับ
บอกให้อยู่บ้านไปตึกป่าบ่
อ่า
เอออยากให้สำบาย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ยายแดงฟอเด้ แม่จะอยู่ไสอยู่เฮือนว่าซั่น
อืม คลิปนี้กับมาพอกันที่เก่าครับ คลิปนี้กับพามาเบิงเข้าเจ้ายกสะดุ้งเข้าครับมันนี้ครับ
มาจากบ้านไผ่ล้อมเด้อ
มาจากบ้านไผ่ล้อมเลยครับ <laughs> มาจากบ้านไผ่ล้อมมาสันมา
มาไกลค่ะ
บ่ไก่รอกกันอยู่มันเออ
บ่ไก่เด้อจำนี่ บ่พอหยังกิโลอยู่
ครับ อันนี้ก็อยู่ หนองยังก็ล่ะหนองเบนบ่
เอออันนี้น้อง
หนองเบนเนาะ
ทางน้องเบน
บ้านเจ้าของยังจำจำว่าได้อยู่ <laughs> ครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังเตรียมตัวนะครับเนาะ มาพอพอดีนะครับเนาะเดี๋ยว พามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะได้ปลาบ่เนาะครับเนาะ มาลุ้นกันครับ มาจังมือแล้วแม่อยู่นี่มา มาก็มาครับ
มือเดียว
โอเค
หัวจะมาทดสอบ
อ๋อทุทุเทียที่เห็นใน พ่อใหญ่ผู้ชายผู้หนึ่งอ่ะ เรามา
โอ้ลุงเส
ยังเสีย พ่อเรามายกสะดุ้งนะ
เตรียมส่งก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง
นะครับเดี๋ยวค่อยรุ่นครับ
คือดองตอนนั้นเขาไปไล่เขาไล่ไหนมากับยายหัวเขาไล่ขึ้นมันบ่ได้เด้
อันนี้ก็ แม่กำลังหาจับจองพื้นที่นะครับเนาะ งวดกับมีครับ จองพื้นที่ครับ
โอ้ เย็นเยอะ
นี่ก็
กองกกองก้น
เป็นเขตหน้าปังนะครับเนาะ เขตหน้าปังครับ ยก สะดุ้งน้ำหลากครับมันนี่ครับ
โอ้ยว่าอย่าหลับ
น้ำกันไหล
น้ำ เอา
ย่างยกไปเรื่อยๆมาไหม นี่ครับ น้ำกับเพียงแอวนะครับน้ำ ยี่หก สะดุ้งหกเจ้าแล้วครับนะมันนี่ครับ
บ่ได้เอาสะดุ้งห้างเอาสะดุ้งเส้นสามนี่
นี่เป็นการ
ยายแดงเอาเส้นไหน
ย่าง ยกเลยครับเนี่ย
สองเส้นบ่ ไป ไปมาอยู่ไป
ย่างยกไล่ไปเรื่อยๆว่าซั่นว่า
เด้อยายไปเข้ากลางเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนปลาครับตอนปลา
โอ้ย ลากหนาผู้ชายกล่องแม่
<laughs>
ไปแล้ว
ไปแล้วสันว่าจังนึงครับนะ อ๋อนี่ครับ บาทแรกบ่ครับ
บาทแรกได้
บาทแรกได้ปลาเข็งครับ อืม เจ้าหนึ่งก็ได้ปลาขาวครับ บาทแรก
เต้นดงดงอ่าง
เปลี่ยนกันเลยครับเจ้า
โดดเพื่ออะไรไม่ยัง มาโผล่ถึง
ปลาคาบพอง
หลายคักแท้
เรียนไปทางไหน <laughs> เรียนกับดุ้ง ครับอันนี้ยก เดินหนากระดานเลยครับเนี่ย ยกเดินหนากระดานครับไล่ป่าไปเรื่อยครับ ตอนป่าครับ
เลยหมดแล้วล่ะ
ปลารดครับได้ปลารดครับ ครับ เสือสีน้ำเงินครับได้ปลารดนะครับ โอ้ ขาวครับขาวโดดครับ ครับฝั่งซ้ายมือนี่เก็บเก็บเอาเก็บเอาครับเลยฝั่งซ้ายมือติดดีกว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวเรา ถามมาเบิ่งตอนเขาเจ้ากลับมานะครับนะกับ ถามเบิ่งป่าครับ อาจจะได้ไลน์มาเลยครับวันนี้ครับ กลับมาเลยครับ
บ่มีห้อง บ่มีห้องติ ฮะ
บ่ฮู้คือกันครับผมก็บ่ฮู้
ไม่ข่อยอาศัยเจ้าบ่ได้ตัวนี้
<laughs> ผมเคยมาเนาะ
ยายแดงมันรักว่ายายแดงว่าง
ย่างขาย่างเบิ่งก็ได้ดอก <laughs> ขาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆก็ได้ดอกครับ
ท่านข่อยตายน้ำลงเมาข่อยได้เจ้า
<laughs>
บ่บ่ทอง บ่จะออก
เดี๋ยวสิโทรเอิ้นบ้านดุงอัปเดตดอก
บ่บ่
<laughs>
สิไปโอ้ย สิไปเปลี่ยนสะดุ้งไหม มันทีผมมันยังบ่ทันป่า
อืม
ห่วยมันก็รับม่านเศร้าแท้
ก็จิฮ้อนแล้วครับนี่
สิถอดดู
เปลี่ยนสะดุ้งครับ
โอ้ย
มันมันปลาออกหมดแล้วบ่นี่ ของ <laughs> ความหมดแล้วนะ
อ้าว มันของป่าข่อยออกหมดแล้ววะ
ลงไปพุ่นเลยจิเลิกลงไปพุ่น
ปลาน่ะมันหลายอยู่มันน้ำเลิก
โอ้ เออน้ำมันเลิก เปลี่ยนสะดุ้งใหม่แล้วครับนะ สะดุ้งห่างกว่าเก่า โอ้ครับ ปลาติดดีครับเอาโอ้ปลาเล่นปลาเต้นลายตัวนี้งานนี่
นี่เปล่ายกไหลฐานเนี่ย
นะครับงานนี้ได้ครับเนี่ยโอ้ ก็ต้องพากเสียงยากอยู่
กันได้ป่ะเดี๋ยวนี้ เฝ้ามา ออกยูทูบได้นี่
<laughs>
กลางอยู่จ้า งูกินเขาก่อน ตายแล้วตัวบักใหญ่หนึง โอ้ยแดงสองตัวล่ะ เออจะรุ่งขาด มันยกง่ายนะมันเบา
ตอนนี้ครับโอ้โห ได้เป็นถ้วยแล้วนะครับ
ป้าเจ้าแดง เจ้าแม่
โอ้ครับ
ว่าของข่อยโดดออกตัวนึง
ได้เป็นถ้วยนะครับเจ้านี้ครับปลาขาวนะครับ
แม่ใหญ่เนี่ยก็ได้ อ้าวแล้วสีท้ายของไผดีของไผอ่ะดุ๊บบึ๊บดุ๊บบึ๊บ
งานนี้ได้ นี่ปลาครับงานนี้ปลาอะไรครับ เจ้านั้นครับ
โอ้ยเอาก็ว่าเบิดนะ เอา ป้าพี่โถบ่เคยได้จักเที่ยจังสี่ มดมดของก็บ่ทอยายแดงเที่ยเดียว
ได้เป็นเครื่องโม่เนาะ
แต่คัก
แดงมื้อแรงบ่นอนแล้วเนาะ
ฝันฝันดี นอนนอน
เอา อาสะดุ้งหักครับเจ้านี้ครับ
ได้สิฮอดกล้องบ่ขา
อาสะดุ้งหักแล้วครับ
ของยาบัดที่เขาใกล้ที่เขากล้องบัดขาหักแล้วโอ๊ย ขาหัก
หักกระซ้างตัวสำรองมาอยู่
เด้ขาจะดุ้ง
มันสิเอามาอยู่ ให้เราถือตอนนั้นฮักตอนก็ถือป่านะ
ป้าของยายแดงมันนึงหันเนาะ
โอ้ยแต่ป่านนี้ออก
นั่นก็ว่าสันเนาะ
เดี๋ยวนอนเด้อมื้อแรงเด้อ
เอาบ่นอนสิเฮ็ดหยัง
ปันเอาปลา นอนบ่หลับเลยโอ้ยยายแดง
ไม่ดัง
เอาแล้วโดดได้โดดได้ได้ตัวนึง สามสำรองมาอยู่ขึ้นไปนี่ก็ไปกินข้าวนี่ก็สิเปลี่ยนรถขานี่
เป็นจังสีบ่ต้องเงินเข้าง่ายเด้อเฮาเด้อไปทางขุนหน้ามักดูเด้ ไปทางขุนหน้าดอง
พูดเห็นว่าเพิ่นพูดพูดน่ะลิ้น
หมู่บ่ห้องก็เจ้าของห้อง
หมู่บ่ถือ
หีเขี้ยวตัวนึง
หมู่บ่ถือแต่หีเขี้ยวปันกูก็บ่ได้ผัวอยู่ แต่น้องกูสิอยู่ซื่อๆแล้วเว้าหลายมันซ้ำใจ
โอ้ผู้ใดของเพิ่นสิ
ปลา ขาวนะครับ
เอามันเป็นหมู่
ได้ปลาขาว
มันเต้นมันสะดุ้ง
แต่ว่าบ่อยากห้าว
สะดุ้งเต้นหาหนึ่ง
ป้าของยายแดงออกไปสองตัวมีแต่ตัวใหญ่
แดงสะดุ้งสองเส้น
ๆป้าของยายแดงออกไปสองอ้าวของข่อยกระโดดออกยายแดงเลย
มันครับ งานนี้มันเลย
บ่ได้ดอก
ผู้ไหนว่ากับพ่อโอ๊ย
ตัวใหญ่โดดข้ามหัวไปจ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้จ้อย เป็นโดดข้ามหัวซ้ำตัวใหญ่ๆแหม่ว่าท่านแล้วยังมาโดดข้ามหัวอีกตัว โอ๊ยกูสิตบบังหูมึงบาดนี้ล่ะ
มันกลายไปฮอดอีวอพุ่น อันขึ้นจากนี่สิไปกินข้าวเด้อหิวแห้งไปจับยกไปยกรถเด้อ
อย่าเอ่ยชื่อ โอ้ยสะดุ้งนี่หรอคือขาดหลายขึ้นก็
บ่ทันได้บ่ทันจักโตเลย
มันอยากขาดเจ้าเบาอยู่ไร
อุ้ย
ตัวไหนย่างเก่ามัน
มันลมขี้ตมมันบ่ทัน
แกนี่ก็จะเป็น
โอ้ยโอ้ย
พูดอะพูดอะพูดดิ้นดิ้น
เอาเลย
ติดดีครับงานนี้ครับ
เปลี่ยนขา
โอ้ย
ได้ทุกคน
เออเออเออได้สองแม่
โอ้ยคุณอายุเต้นไปแล้วบ้านนายก
มันไก่ฟังยางเร็วไรเจ้าหยุดตังเลย
เอ้าหยุด
ง่ายไปนี่แต่สะดุ้งให้สิง่ายไปนี่
หงายตัว
หายตัวอยากกินข้าว
อ๋อ ขึ้นกินเขาแล้วสันว่า <laughs>
เอ้ย
หิวเขาแล้ว
เอาได้ถือกี่ตัวละนี่ตัวน่ะสองตัวนี้นะ
เที่ยงพอดีครับ
เต้นบดีดตัวนี้นะ
อืม ห่อนเนาะ
มันสิเครื่องของแล้วบ่เนี่ย
บ่
เจ้
บ่เครื่องดอก
เออเดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันครับ
มันหัวก็มาถืออยู่นี่นึงไง
เจ้
ไปพุ่นไปไกลซื่อๆเด้อ
เออ
บ่ถือ
โอ้ เมื่อย ลมปุบลมฟาบ
ใส่เครื่องไป
ได้เครื่องของ
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่นะ
อืม เมื่อยยัง ตาตกสักเต็มไป
ไปเบิ่งผู้หมานกโม
ว่าผู้นั้นแห่งมันเด้อ
ผู้ใดหมานกโม
ผู้นั้น แดงมันดูหุ่น
เจ๊ เอาเบิ่งจากนี้ครับ
อันนี้ก็ได้แค่นี้ละ
เออ
ได้พอได้กิน
หาไปกินมันมาเนี่ย
หาไปกินบ่ได้พากันหาไปขาย
ไม่หาไปขาย ครับ ตัวงามเป็นปลาขาวครับ
อืม พากันหาไปกิน
ปลาเจ้านึงครับ
ได้อ้อย น้ำอ้อย
ช่วงนี้ช่วงพักครึ่งครับ
แต่ย่าแดงได้หลายกว่าหมู่
พักเบรก ครับ
นี่ย่าแดงได้หลายกว่าหมู่อยู่
ไม่บอก เดี๋ยวเบิ่ง คนหมันก็มูครับ <laughs> ผู้หมันก็มู
คนหมานกว่าหมู่เด้ ยังได้เปลี่ยนซื้ออยู่ล่ะ ยังได้เศร้าดีเอาแดงอยู่
อืม ครับหมันก็มูปลาตัวงามเลยปลาขาวเนาะ
แล้วได้ เออ เป็นเก่งกว่าหมู่
อืมพอดีปิ้งเลยปลานี่ไง
อืม
ของผู้ใดที่ตัว
ของยายแดง
ตัวงามดี
อ้าวคือเป็นจังซัน
โอ้ ยเฮ้ย
เออ
หลายคน
เทใส่ของโอ้เทใส่ถุงหรือว่าเทลงล่าง
เทใส่ของบ่เป็นจังซัน
เก็บเอาที่นี่
ก็สิเป็น เอาได้หลายอยู่เด้ล่ะ ลูกตารางเบิดซื่อๆ
หลายครับถ้วย
กินบ่
พักเที่ยงครับกินข้าวครับ
ธรรมชาตินะเดี๋ยวเขาก็แซว
เดี๋ยวผมจะกลับไปกินข้าวกันแล้วผมก็ได้
บัดนั้นลงให้นี่ลงให้นี่ เปลี่ยนสะดุ้งแล้วบัด
เอาอย่างกูว่ามันเบ็ดแล้วยังผม ตาไล่
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนี่ย
เออเนี่ย
อืมลากันโดยบรรยากาศภาพการ กินข้าวกับ <laughs> เที่ยงนะครับเนาะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ ช่องวิถีชุมชนเลยนะครับนะ สวัสดีครับ หาไปหลายก็มีคนเห็ดบ่ <laughs> เออ
อยู่ผู้เดียวได้ล่ะ ว่ามีลูกมีเต่ากับบ่มีผู้เฮ็ดแล้วเมียหอดกัน ทั้งกินทั้งนอนแล้ว
แต่ลูกแต่หลาน
แต่มีลูกยังบ่เฮ็ด
ห้อยเล่นไพ่สามมือสองคืนเนาะ
งานศพงานอะไรเนาะจนมาเลิก
เล่นจนบ่มีคือขึ้นหอดเนาะบ่มีผู้เดียวหอด เล่นแม่น่ะว่าสัตว์
เจ้าจะมากินทอดตอนตายอยู่ดอก
แล้วก็มีเมียผู้เดียวนี่ล่ะ มื้อนั้นแต่ผู้สาว
นั่นก็มาเลย ผู้สาวบ้านนั่นหอบ่พี่นั่นก็มามือ
ผู้สาวซื่อ
ที่นุ่งกระโปรงนะ
ๆมาเขาบ่เอาบ่มีแต่ผู้มาหาเขาเขาบ่เอาผัว
อันโอ้ยเพิ่นได้กินเงินเขาก็หมกปลาซิวน้ำข่อยเพิ่นแสบหลายแต่ดอนนะ แสบหลายอีหามึง